แต่จริงๆเราเราแค่เรียกกินข้าวพร้อมเราได้ไม่เข้าตัวไม่อะไรนะ
ภาวนาก็ภาวนาหากินเอง
จริงเหรอ
เอาเหมือนเราภาวนาเราเราอนุญาตแล้วไง
อ๋อตัวเด็ก
อยาก อยากกินอะไรก็หากินนั่นในตู้อะไรเราก็ภาวนาไว้แล้วหรือว่าเรากินข้าวก็กินด้วยเลยมันไม่ได้ต้องเราไม่ต้องมีภาระไง
อ๋อ
เวลาเราเราเกิดเราบนหรือเราได้ไปไงเราค่อยๆเลี้ยงแบบเป็นทางการ
แล้วชื่อเราต้องตั้งเองไหมหรือไม่ต้องก็เรียกพ่อหุ่นพยนต์ได้เหมือนกัน
แล้วก็เรียกชื่อพ่อเลย
มันได้ไปสร้างบุญกับเราอย่างนี้เนาะโอ้ ช่วยเหลือเราอย่างเงี้ย
วันนั้นในร้านค้าที่มีนบุรีเขาก็ไป ตกเขาก็ไม่ได้บอกลูกน้องว่ากลัวลูกน้องจะกลัวไง
มันเป็นยังไงหลวงพ่อ
กลางคืนมันไปเข้าฝันลูกน้องบอกกูชื่อพ่อหุ่นพยนต์นะ
เหรอ
มันบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะให้ขายของให้หมดร้านเลยนะ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กตัวเล็ก
ตัว ตัวเล็ก
เหรอ
ลูกน้องมาเล่าให้เจ้านายฟังลูกน้องบอกอ้าว เขาไปรายงานตัวไงเขาบอกเขาชื่อพ่อหุ่นพยนต์นะ
เนี่ยว่าเก็บ
เดี๋ยวจะขายให้หมดเลยเนี่ยขายยันก็ลำปีเลยบอก